ไปดูพี่นิวไปดูพี่นิวพี่นิวทำอะไร ไปไป
ถ้าเป็นนายเนี่ยโอ้ย มันสิโดนเศร้าโดนกินโดนตับ ไอ้ไม่อยากว่า
เต้นเยอะนิวเต้นเยอะนิว
ก็เริ่มเป็นผู้สาวหมู่ก็ออกมาสวนให้ไปกินเหล้า มันมีแต่เหล้าเด็ดๆไปกดแฟนกันฉันก็ลองมาหมด แต่ว่ามันอดบ่ได้ ก็อยากปล่อยใจไปตามอารมณ์ไปตามชมรมมักมัว ตั้งใจว่าสิอดแต่มันก็อดบ่ได้จักว่าเป็นจังใดอยากกินตั้งแต่เรา
อยู่หน้าห้านก็แบบนี้แหละครับ
แนะนำตัวก่อนค่ะแนะนำตัวก่อนค่ะ เป็นอะไรคะ เป็นอะไร
แม่เบิ่งก่อน
ตำแหน่งปฏิบัติการอยู่ว่าในทำงานการเนาะ
ไม่ได้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวคุยกันไป อืม นั่งกับพ่อนั่งตรงนี้ นั่งรอดูนั่งรอดู รอดูทีมงานนี่ ทีมงานก่อสร้างนี่เห็นไหมนี่ นี่สารกุเชียงใจกุศลขึ้นมาครับ โอ้มีเด็กด้วย เด็กเล่นด้วย ลืมเด็ดลืมเด็ดเลย โอ้ยพี่นิวเด็ดตั้งบ้านเนี่ย เออมีอยู่มีอยู่ ใช้ได้ครับใช้ได้ เขาจะเอาขึ้นนานเลยปะ อาชีพในฝันประธานบริษัท ผมอยากเป็นเจ้านายและอยากใส่สูทผูกไทเท่ๆครับและผมอยากอยู่ห้องแอร์สบายๆครับรอสั่งงานลูกน้องและผมก็อยากรวยครับจะได้สร้างบ้านให้พ่อกับแม่อยู่สบาย ไม่ปวดหัวได้แหละ หัวหน้ากลุ่มหัวหน้ากลุ่มใช่ครับ พูดมา กล้าพูดกล้าพูดพูดไปเลย แนะนำแนะนำตัวก่อนครับ
อ่าพี่พี่นิวไปฝึก อาชีพเกษตรกรแล้วชอบไหมคะ ชอบไหม อ่า เหตุผลที่ชอบ เหตุผลที่ชอบอาชีพนี้ เพราะอะไร พอไปฝึกแล้วชอบนี่ อาชีพเกษตรกรเลี้ยงครอบครัวได้ ได้ถามคุณตาไหมว่ารายได้ต่อปีคุณตาประมาณเท่าไหร่ ไม่ได้ถาม แล้วคิดว่าท่านผู้ปกครองอยากจะเสริมอยากจะ มีคำถามไหมคะ
สมมติปู่มีเงินทุนให้ห้าหมื่นพวกเราจะไปทำเกษตรเกี่ยวกับอะไร ผักเลี้ยงหมู เงินห้าหมื่นสมมติปู่ลงทุนให้เงินห้าหมื่นเนี่ย ตีว่าให้ยืม กี่เดือนกี่ปีคืนทุนให้ปู่ได้ อ่า เพราะว่าเวลาเราไปทำอะไรก็แล้วแต่เราก็ต้องประเมินว่าเราจะมีรายได้สักเท่าไหร่จากการทำใช่ไหม แล้วก็เราจะสามารถบริหารว่าเออมันสามารถจะคืนทุนได้เมื่อไหร่ แล้วก็มีเงินสำทุนสำรองไว้ทำต่อเพื่อไปต่อยอดอย่างอื่นไหมอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม อย่างเช่นเลี้ยงหมู เราก็ต้องไปประเมินได้ว่าเนี่ยหมูเนี่ยพอมันคลอดออกมาเนี่ยกี่เดือนมันถึงจะขายได้เราต้องลงทุนในการซื้ออาหารเลี้ยงมันเนี่ยกี่เดือนขุนมันกี่เดือนมันถึงจะได้น้ำหนักตามที่ ตลาดเขาต้องการ แล้วก็ขายในกิโลกิโลละเท่าไหร่เพื่อที่จะประเมินได้ว่าเอ้ยเนี่ยเราเลี้ยงลงทุนเลี้ยงนะ
ไปเขียนมาแต่ไหน
สมมุติว่าเลี้ยงหมูคอกหนึ่งสิบตัวอย่างเงี้ย เราใช้หัวอาหารเดือนละห้ากระสอบ
อย่าเขียนนะมันสกปรกนะคะ
เราเลี้ยงสัก สิบเดือนอ่ะสมมติสิบเดือนเนี่ยสิบเดือนก็ห้าสิบกระสอบจะเป็นเงินเท่าไหร่แล้วถึงจะขายได้ก็ต้องไปประเมิน นะครับ คือเราไปทำเนี่ยบางทีเราอาจจะรู้สึกเฮ้ยเออมันสนุกดีเว้ย
ก็จะเลี้ยงปลาไว้ตกปลาไงชอบตกปลา วิชาพงเรียน ตกพริก อะไรลูก พี่นิว พี่นิวแสดงละครแล้ว ว้าว ว้าย ใครบอกให้ไปเขียน หนูไปเขียนตอนไหนเนี่ย พูดก่อน
วันนี้หนูมาโรงเรียน
มาทำอะไรคะ
โรงเรียน
โรงเรียนใคร
โรงเรียนพี่นิว
พี่นิวทำอะไร
พี่นิวจะเอาต้องจบ
พี่เพิ่มไหมนิว ไปบนน้ำพออยู่ ไปอยู่
มื้อใด
มือนี่ดิ
ยัง
มือที่อย่างนะ
ลูกก็มาจัดของ บัด
แล้วทีมมือใด
ไอ้จิมมัน
ใจเปิดดิ
มันนำเสนอที่ล่ะ อ้าวเปิดแล้วก็เว้า
นำเสนอเฮ็ดหยังเนี่ย ไทยบ้านนา
ไหน
คือหยังล่ะไทยบ้านนา
โอเค โอเคครับ โอเค เอากับนำเสนอที่ละนิ้วบ่ให้คะแนนไหนบ่ได้สี่เด้ ได้สามได้หนึ่งเด้ อุ้ยถ่าย เออหาให้ทายแน่ให้อวดลูกชายแน่ลูกชายรอน่ะ เออไหนท่านประธาน ประธานบริษัท เอาเร็ว
เอามาลูกมาแฟงมาเร็วๆเร็ว
ทำกระจกห้องแตกนะคะ ทำกระจก ห้อง ครูก็เลยคุยกัน
เราเรียกวีรกรรม
ใช้เกล อันนี้อีหยังนี่
วัยรุ่นสร้างตัว
โอ้ เออดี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  นี่ของพี่เกลนะครับโอ้เฮ็ดงามเว้ย พี่เกลทำขนม ขายน้ำ เกี๊ยว เออเก่งจังเลยข้าวโพดอบกรอบนี่ พี่เกลขายข้าวโพดอบกรอบอันนี้ยังอีกลูก
อันนี้ภาษาไทยจ้ะ
ภาษาไทยนะคะ ผูกเสื่อผูกมิตร
ทัวร์ด้วยค่ะ ทัวร์ค่ะ
คือผลงานของพี่เกลนะครับสวยมากมากเลยไหนมีอีกวะลูก
อันนี้เหมือนกัน
วรรณกรรมภาษาไทย โอ้ลายมืองามเว้ย มาลูก ให้คะแนนไอ้เกลแน่ได้ล่ะ ให้คะแนนไอ้เกลจ้ะ
ข้าวโพดจนบอกว่าอย่าเป่าหนีไปทางไกลเด้ออย่าเป่าอย่าเป่าอย่าเป่าขับรถอย่าเลี้ยวจากบ้าน ลง อ่าลง ไม่ได้จ้ะ แล้วก็วันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด จะร่วมกับนิเทศนะคะ พรุ่งนี้พี่ป หกก็มาช่วยคุณครูจัดสถานที่นะคะ ก็จะแจกเป็นใบปคปคเจ็ดจะมีแบบสองแบบคือ แบบรับรองที่ไม่มีผลการเรียนกับมีผลการเรียนนะคะ เราสามารถใช้ได้